สวัสดีค่ะ มะลิ ชาแนล ค่ะ พบกับมินนะคะ มื้อนี้สิพาไปงานวันเกิดอยู่บ้านหมู่นะคะ อยู่ลิมเบิร์ก ภาคใต้ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งนะคะ ว่าเป็นจั่งใด ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็รอกาแฟนะคะ จอดรอกาแฟ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยง 50 นะคะ เราจะใช้เวลาขับรถไปลิมเบิร์กประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ จากบ้านมิ้นไปฮอดลิมเบิร์ก บ้านที่หมู่อยู่เนี่ยนะคะ 2 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาได้ประมาณ 30 นาทีเองนะคะ ยังบ่ถึงชั่วโมงเลยค่ะ ก็ขับไปเรื่อยๆ ค่ะ บ่ฟ้าวเนาะ รถเขาก็บ่ค่อยติดไง ถนนอยู่นี่รถบ่ค่อยติดนะคะ เราก็ค่อยๆ ไป บ่ฟ้าว <laughs> เอ้า <laughs> ใครเอ่ย ได้มาแล้วค่ะ กาแฟ ตอนนี้กำลังขับรถไปบ้านหมู่นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ้นเลยนะจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างในนะคะ ว่ามันเป็นจั่งใด งานตอนนี้เริ่มคนมาหลายแล้วนะคะ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งว่าม่วนขนาดใดนะคะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ปื้มจ้ะนะ วิดีโอ YouTube
ช่องอะไรน้องถาม
ช่องมะลิ ชาแนล ได้ ขอบคุณค่ะ ได้ ได้นี่จ้ะ ไอ
Zij denkt altijd dat ik niet lekker vind, maar ik vind het niet lekker.
วันนี้พี่สาวสุดสวยค่ะ พี่ต๋องค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อต๋องนะครับ
Wie zit er aan de ballonnen?
ครับ แล้วก็มาอยู่ที่นี่ได้ 5 ปีแล้วนะครับ ที่เขาปัญญา
กาอุปัญญา อันนี้คือบรรยากาศข้างนอกค่ะ อันนี้คือเจ้าของงาน ลุงฮันส์
สวัสดีครับ
<laughs>
Ja, die heb ik van de week opgehangen.
Oh, die heb jij opgehangen.
Dan man,
Ja, laat ze dat prullenbak maar. Ik moet eigenlijk hier maar wat organiseren.
Is ga naar mijn channel, hè? Mijn kanaal.
Nee.
สวัสดีค่ะเจ้าภาพ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
หน้าอ่อนมากเป็นน้องสาวสุดทองเลยค่ะ
มีแต่สาวสวยนะคะ
มีแต่สาวๆสวยค่ะ
ไม่ได้สวยธรรมดาด้วยสวยมากเลย
สวยมาก
นะสวยนะมาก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 
ดูเด็กเยี่ยแค่หัว
Smelten. Lekker boven op zolder werken.
Ja, leuk hè?
In mijn zwembroek.
Zonder airco.
Met een fannetje achter me, zonder airco, ja.
Over de vissen.
Nee, voor boven. Ik zit...
สวยค่ะสวย มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
เดี๋ยว อันนี้ขาวเหมือนกันใช่ไหม
ขาวเหมือนกันค่ะถือว่าขาวค่ะพี่เดี๋ยวเนี่ยค่ะที่พูดถึงอันเนี้ย
เน็ตไอดอล
<laughs>
จ้า
Daar moet op gezopen worden.
ไปจะได้เห็น
Kijk dan wat.
<laughs>
Wat had die vroeger?
ก็ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน เด็กๆหลับหมดแล้ว ปาร์ตี้สนุกมากเลย ต้องขอขอบคุณเจ้าภาพนะคะ เอาไว้เจอกัน EP หน้านะคะ มาติดตามกันดูว่า EP หน้า มินจะพาไปเที่ยวไหน และจะพาไปทำอะไร EP นี้ขอให้เป็น EP แรกของช่องใหม่แล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย